The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูกเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ปัจจุบันทำงานอยู่กับครอบครัวธรรมกาย ที่มีชื่อบ้านว่าบ้านมิตรภาพค่ะ อืม บ้านเดียวกับถูวอ เพราะเราอยู่ด้วยกันหลายเชื้อชาติ ทั้งเชื้อสายจีนลาวพม่าไทย แต่ก็อยู่ด้วยความอบอุ่น วันนี้พวกเราสามคนรวมกันส่ง case study มากราบขอความเมตตาหลวงพ่อเจ้าค่ะ เริ่มจากตัวลูกก่อนเลยเจ้าค่ะ ครอบครัวลูกมีพี่น้องทั้งหมดหกคน ตัวลูกเป็นคนที่สี่ พ่อแม่ตั้งชื่อลูกว่าเด็กหญิงภูเขา อืม ซึ่งลูกก็ไม่ทราบว่าทำไมถึงตั้งชื่อลูกว่าภูเขา ทั้งที่ทั้งทั้งที่ลูกตัวเล็กนิดเดียว ในจำนวนพี่น้องทั้งหมด ลูกมีตัวเล็กกว่าใครๆทั้งหมด ไปโรงเรียนก็โดนเพื่อนๆล้อ คุณครูก็ขำกลิ้งในตัวลูก ครอบครัวลูกมีอาชีพเกษตรกร ชีวิตคุณแม่ลูกนั้น ตั้งแต่เด็กๆ คุณแม่ก็ถูกครอบครัวอื่นนำไปเลี้ยงเป็นคนรับใช้ เนื่องจากคุณยายเสียชีวิตตั้งแต่คุณแม่ยังเด็กมาก ส่วนคุณตาอยู่ว่างๆก็เลยไปมีภรรยาใหม่ จึงมีคนมาขอคุณแม่ไปเลี้ยงและใช้ให้ทำงานทุกอย่างตั้งแต่ยังเล็กๆ เมื่อโตเป็นสาวคุณแม่ก็ได้พบรักกับคุณพ่อ อ่านเร็วๆก็อย่างนี้ตามทันไหมจ๊ะ จึงย้ายออกมาจากบ้านหลังนั้นมาอยู่บ้านคุณพ่อ ซึ่งคุณปู่กับคุณย่าก็ดีต่อคุณแม่มาก เพราะคุณแม่เป็นคนดีและคนขยัน ตัวคุณพ่อสูบบุหรี่เป็นประจำดื่มเหล้าทุกวัน บางวันก็จะมีผู้หญิงแก่แม่ม่ายมาหา แรกๆคุณแม่ก็เฉยๆพอบ่อยๆเข้าคุณแม่ทนไม่ไหว ก็เลยด่าไล่ไปเลย ความมีเสน่ห์ของพ่อ เวลาพ่อเมา แม่ก็จะบ่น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 อยู่คนเดียว เพราะคุณพ่อจะเงียบไม่พูดไม่เถียงสักคำ จึงดูแล้วไม่ไม่เป็นการทะเลาะกันเลย คืออีกคนหนึ่งพูดอีกคนหนึ่งฟัง ซึ่งลูกก็กำลังไปเป็นกัลยาณมิตรให้คุณพ่อเลิกเหล้าบุหรี่ให้ได้ ปัจจุบันคุณพ่อก็แข็งแรงดีมีอายุสี่สิบแปดปี คุณแม่สุขภาพแข็งแรงดีอายุประมาณสี่สิบสามปี เมื่อลูกเรียนจบชั้นม สาม อายุสิบสี่ปีไม่มีเงินเรียนต่อคุณแม่จึงให้ลูกมาหางานทำที่กรุงเทพลูกก็เลยต้องขอบายบายบ้านนามาอยู่กรุงเทพเหมือนกับพี่สาวคนโตซึ่งมาทำงาน แล้วก็ส่งเงินให้แม่ไว้ใช้จ่าย แต่ต่อมาพี่สาวก็ได้สามีคนไทย จึงย้ายไปอยู่จังหวัดอำนาจเจริญมีลูกด้วยกันหนึ่งคนจึงไม่ได้ส่งเงินให้แม่อีก จึงต้องตกเป็นภาระของลูกที่จะต้องอดออมส่งเงินให้แม่เป็นบุญของลูกจ้า ลูกเดินออกเดินทางออกจากบ้านที่ประเทศลาวโดยมีแม่เดินมาส่งที่ริมแม่น้ำโขง ไม่มีอะไรติดตัวมาเลยนอกจากเสื้อผ้าและรองเท้าที่ใส่อยู่เพียงชุดเดียว รออยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็มีเรือหางยาวมารับ มีเพื่อนเดินทางพร้อมลูกทั้งหมดห้าคน เมื่อเรือมาถึงเกาะกลางแม่น้ำโขง ซึ่งจะเป็นไร่ข้าวโพดสูงๆลูกและเพื่อนๆก็ต้องลงมาพักอยู่ที่ใต้ต้นไม้ นั่งรอเฉยๆจากบ่ายสามโมง ที่ลูกขึ้นเรือมาจนถึงประมาณหกโมงเย็น ฟ้ามืดแล้วจึงมีเรืออีกลำหนึ่งมารับเพื่อข้ามแม่น้ำโขงอีกครึ่งหนึ่ง ไปพักที่บ้านคนขับเรือเป็นคนไทยซึ่งอยู่ริมแม่น้ำโขงฝั่งไทย พักที่นั่นหนึ่งคืนค่าใช้จ่ายเสียคนละสองร้อยบาท พอเวลาตีสองก็จะมีคนมารับต่อไปขึ้นรถกระบะ นั่งไปถึงตีห้าก็ลงที่บ้านพักของคนขับรถ สองสามีภรรยาซึ่งเป็นนายหน้าหางานให้ไว้แล้วที่กรุงเทพ อยู่พักในบ้านจนถึงบ่ายสองโมงนี่จำแม่นทีเดียวนะก็ออกเดินทางโดยรถคันเดิม แต่แบ่งเป็นกลุ่มๆขึ้นรถคันละสามคน มาถึงกรุงเทพประมาณตีสอง นายหน้าก็จะไปเก็บเงินจากนายจ้างเป็นเงิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทโอ้โหจำแม่นเลย แล้วส่งลูกจากรถเข้าไปอยู่ในบ้าน ของนายจ้างคนแรก ครอบครัวนี้มีทั้งหมดสี่คน มีพ่อบ้านแม่บ้านและก็ลูกชายหนึ่งคนลูกสาวหนึ่งคน โดยลูกทำงานบ้านทุกอย่างพร้อมกับเป็นพี่เลี้ยงด้วยก็จะทำงานเสร็จก็จะกินข้าวหลังใครๆลูกๆของนายจ้างก็ชอบมาแกล้งลูกเป็นประจำคอยดูดายลูกเสียใจเสมอๆลูกต้องแอบร้องไห้เป็นประจำ นายจ้างผู้ชายมักจะชอบดุด่าทำร้ายคนรับใช้เป็นประจำบางครั้งก็ลงมือลงไม้ ต่อมามีข่าวว่านายจ้างผู้ชายต้องย้ายครอบครัวไปอยู่เชียงใหม่ ลูกจึงไม่ตามไปด้วย เพราะช่วงนั้นมีพี่คนหนึ่งมาติดต่องานไว้ให้ลูกแล้ว เมื่อครอบครัวนายจ้างย้ายไปอยู่เชียงใหม่และประกาศขายบ้านหลังเก่า ลูกจึงมาอยู่กับครอบครัวใหม่ ลูกต้องใช้เวลาปรับตัวกับครอบครัวใหม่นี้ เพราะแตกต่างจากบ้านหลังแรกมากๆเจ้าของบ้านชอบไปวัด ใจดี มีกันสามคนพ่อแม่ ลูกชายเก้าขวบหนึ่งคน ลูกจะมีโอกาสได้รู้ถึงกฎแห่งกรรมและความเป็นจริงของชีวิต เพราะที่นี่มี ดี เอ็ม ซี เปิดตลอดมากกว่าครึ่งวัน เสียงบรรยายถึงธรรมะดังก้องไปทั่วบ้าน เสียงสวดมนต์เช้าเย็นและบูชาเจดีย์ ลูกจึงได้เข้าเป็นนักเรียนใหม่ของโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา แถมยังรู้สึกอบอุ่นเมื่อมีภาษาลาวปรากฏอยู่บนหน้าจอจานดาวธรรม เราได้มารู้จักกับวัดพระธรรมกายครั้งแรก ก็ได้ทำหน้าที่ยุวชนต้อนรับระดับโลกเลย คอยต้อนรับหลวงพ่อ โลกรู้สึกปลื้มในบุญมีความสุขอบอุ่น ได้พบเห็นวัดที่สวยงามยิ่งใหญ่ได้เห็นมหาธรรมกายเจดีย์ ได้รับงานอาสาสมัครมีเพื่อนมากมาย และก็ไม่เห็นมีใครดุด่าลูกเลย ทุกคนในการต้อนรับดี ไม่มีความรู้สึกแตกกลุ่ม ลูกเหมือนได้อยู่ในสถานที่ที่คุ้นเคยอบอุ่นรักการทำบุญรักการไปวัด ไม่เคยพลาดเลยแม้แต่เพียงบุญเดียว ได้ร่วมหล่อองค์พระในวันที่ยี่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดที่ผ่านมา ลูกปลื้มใจมากไม่ได้เข้าไปในห้องส่ง ดี เอ็ม ซี ช่วงฝันในฝัน และหลวงพ่อถามว่ามีคนลาวมาหล่อพระหรือเปล่าจ๊ะ และก็เปิดเพลงยิ้มภาษาลาวด้วยค่ะ ลูกจะมั่นใจว่าหลวงพ่อต้องเห็นลูกแน่ๆเลยค่ะ ที่บ้านที่ลูกอยู่นี้มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นแฟนของพี่ชายของเจ้าของบ้านผู้ชาย ขอเรียกสั้นๆว่าแฟนพี่ชายเจ้าของบ้านกันแล้วกันนะคะ เขาเป็นคนจังหวัดหนองคาย เขาเป็นคนชอบทำบุญชอบไปวัด ต่อมาเขาได้มาพบกับพี่ชายของเจ้าของบ้าน เป็นคนนำพาเขาได้มารู้จักกับวัดพระธรรมกาย เขาก็รู้สึกว่าใช่เลย สถานที่แห่งนี้แหละที่ตามหามานาน ทั้งสองคบกันไปก็ดูใจกันไปดูกันไม่นานในสุดพี่เขาจึงตัดสินใจ ย้ายกันมาอยู่ในครอบครัวธรรมกายซะเลย ที่บ้านมิตรภาพนี้ด้วยกัน แต่ทั้งสองก็ยังไม่ได้แต่งงานกัน พี่ที่บ้านมิตรภาพอีกคนหนึ่งเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อแม่ของเขาตั้งท้องโตเขาแล้วแม่เขาก็อยากจะไปทำงานเป็นหมอนวด แต่พ่อเขาไม่ยอมให้ไปทำ แม่กับพ่อก็เลยทะเลาะกัน แม่โดนพ่อซ้อมทุกวัน จนเข้าโรงพยาบาล ไม่อยากใช้พลังสตรีแม่ไม้มวยไทยนะ เป็นอย่างนี้มาตลอด จนเขาออกมาดูโลก แข็งแรงตั้งแต่อยู่ในครรภ์เลย เพราะว่าโดนซ้อมตลอด มาเกิดมาแล้วแม่ของเขาก็หนีออกจากโรงพยาบาล อืม พอเสร็จภารกิจแล้วดิ ทิ้งลูกไว้ที่โรงพยาบาล ย่าของเขาจึงได้ไปรับมาเลี้ยง ส่วนพ่อเขาก็ไม่สนใจลูกเขา ดื่มแต่เหล้าแล้วก็เล่นการพนัน พ่อเขาบอกกับทุกคนว่าห้ามไม่ให้ใครไปหาแม่ เขาจึงไม่ได้พบแม่เลย พอโตขึ้นเป็นวัยรุ่นเขาได้มาอยู่กับพ่อของเขาซึ่งมาทำงานที่กรุงเทพ ทำให้เขาได้รู้จักกับทอมคนหนึ่งทอม อยู่แถวนั้น ในสุดก็ไปอาศัยอยู่กับทอมคนนั้น แต่ก็มีเรื่องทะเลาะกันบ่อย เพราะทอมคนนั้น กลัวจะมีคนมาจีบพี่เขา หลังจากนั้นพี่เขาก็ได้พบกับแฟนผู้ชายคนปัจจุบัน ซึ่งคอยให้กำลังใจ ช่วยให้ไม่ต้องโดนทอมรังแก พี่เขาก็ได้โทรหาพ่อบอกให้พ่อช่วยเหลือเขาด้วย แต่พ่อเขาบอกว่า ไม่ช่วย ไม่ต้องกลับมา พี่เขาเสียใจมากที่พ่อไม่ช่วย จึงไปซื้อเหล้ามาดื่ม และแฟนก็ดื่มเหล้า พี่เขาจึงมีอะไรกับแฟนผู้ชายจนตั้งท้อง ตอนตั้งท้องพี่ผู้หญิงที่เป็นเจ้าของบ้านมิตรภาพนี้ก็คอยให้กำลังใจ ไม่ให้เอาเด็กออก พี่ผู้หญิงบอกว่าไม่ให้เอาออก จะช่วยเลี้ยง นี่เจ้าของบ้านนะจ๊ะ และพาแฟนมาทำงานอยู่ด้วยกัน ตอนนี้แฟนของพี่เขาก็เลยมาช่วยทำงาน อยู่ที่บ้านเด็ก ตอนนี้เด็กในท้องคลอดแล้วอายุได้ประมาณสองเดือน เป็นที่รักของทุกคนในบ้านมิตรภาพค่ะ คำถาม เหตุใดลูกจึงมีตัวเล็ก แต่ก็แข็งแรง ไม่ทราบว่าจะมีวิธีแก้ไขได้หรือไม่ ต้องทำอย่างไรคะ อย่าตัดรอนวิบากกรรมนี้ไม่ให้เกิดขึ้นกับลูกอีกในภพชาติต่อไป กรรมใดที่ทำให้คุณแม่ต้องไปเป็นคนใช้ต้องลำบากตั้งแต่เล็กๆต้องทำบุญอย่างไรเพื่อให้หมดกรรมนี้ช่วยกันจำคำถามด้วยนะจ๊ะ คุณพ่อของลูกสูบบุหรี่ดื่มเหล้าเป็นประจำแต่ก็เคยบวชช่วงสั้นมาแล้ว ไม่ทราบว่าท่านจะมีวิบากกรรมอย่างใดและลูกจะช่วยเหลือท่านได้ อย่างไรบ้างคะ บุญหรือกรรมใดทำให้ลูกต้องมาทำงานเป็นคนรับใช้ ในบ้านหลังแรกซึ่งไม่มีคุณธรรมเลย บุญใดที่ทำให้มีพี่มาชวนลูกมาทำงานกับครอบครัวธรรมกายนี้ แต่ตัวพี่เขาเองชอบพูดให้ลูกเสียใจบ่อยๆพี่คนที่ชวนมาชวนมานะจ๊ะ และพี่เขาก็ต้องลาออกไปเอง ลูกและพี่คนนี้เคยร่วมบุญกันมาอย่างไรในอดีต จึงได้มาเจอกันอีกในชาตินี้ แฟนของพี่ชายเจ้าของบ้าน อยากรู้ว่าการที่มาอยู่กับคนรักก่อนที่จะแต่งงานกัน เป็นการผิดศีลข้อสามหรือเปล่าคะ และถ้าหากผิดศีลเขาจะมีวิธีทำให้ผิดมากเป็นเบา ได้อย่างไรคะ แต่เขาทั้งสองก็ถือศีลห้าด้วยกันทั้งคู่นะ แฟนของพี่ชายเจ้าของบ้าน อยากออกจากงานที่โรงงานเพื่อจะได้มีเวลาสร้างบุญมากขึ้น เขามีบุญมากพอที่จะทำธุรกิจเป็นของตัวเองบ้างไหมคะ พี่จะเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์มีกรรมอะไร แม่ของเขาจึงคิดไปเป็นหมอนวดแล้วทิ้งลูกไปตั้งแต่เพิ่งคลอด ชาตินี้พี่เขาจะมีโอกาสเจอแม่ไหมคะ การที่พี่เขาประคับประคองลูกในท้องไว้ ไม่ไปทำแท้งจะเป็นการ ตัดรอนวิบากกรรมที่เคยถูกแม่ทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลได้ไหมคะ และจะแก้ไขวิบากกรรมที่ถูกแม่ทิ้งได้อย่างไรคะ กรรมใดทำให้พี่เขาต้องมาอยู่กับทอมคนนั้น แต่ในที่สุดก็ได้มาอยู่กับแฟนคนปัจจุบัน เพราะในอดีตชาติเคยเป็นอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า ทำไมลูกของพี่เขา จึงมีแต่คนรักตั้งแต่อยู่ในท้องเขาเป็นใครมาเกิด ทำบุญมาอย่างไรยังมี ยังมีแต่คนรักคะ ตัวลูกเองเรียนแค่มสาม แต่มีศรัทธาอยากทำงานที่วัดลูกจะทำได้ไหมคะ ตัวลูกแฟนพี่ชายเจ้าของบ้านและพี่ที่อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร เคยมีผลการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไร นี่ อืม ภูเขา หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งท
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า
ี
ลูก ตัวเล็ก แต่แข็งแรงเพราะ เพราะวจีกรรมในอดีต เรื่องมีอยู่ว่า ในชาตินั้นได้มาปฏิบัติธรรมกับหมู่คณะ ซึ่งมีเพื่อนที่เป็นรุ่นพี่ ที่มาปฏิบัติธรรมแต่ตัวเล็ก จึงแกล้งไปหยอกไปแซวเขา แต่ก็ไม่ได้เจตนา ว่าหนู หนูกี่ขวบแล้ว ทำไมตัวเล็กนิดเดียว จึงทำให้พี่เขาหงุดหงิดนะสิ พี่เขาก็เลยสวนกลับมาว่าถ้างั้นก็ไปลองตัวเล็กบ้างสิ วิบากกรรมนี้มาส่งผลจ้ะ จะแก้ไขก็ต้องระมัดระวังคำพูด ให้พูดแต่ปิยวาจาทานอาหารให้ครบหมู่พักผ่อนให้เพียงพอและสั่งสมบุญ และอธิษฐานจิตให้พ้นจากวิบากกรรมนี้จ้า ชาตินี้ก็อดทนหน่อยลูกนะ ตอนนี้ไม่เป็นไร ตัวเราไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเข้าถึงธรรม ไม่เป็นอุปสรรคต่อการสร้างบารมีเราทำได้ ชื่อเราก็ยิ่งใหญ่อยู่แล้วชื่อภูเขา คุณแม่ต้องไปเป็นคนใช้ลำบากตั้งแต่เล็กๆเพราะ เพราะกรรมในอดีตตอนเด็กๆชอบใช้พ่อแม่ พ่อทำหน่อยแม่ ทำนี่หน่อย ซึ่งพ่อแม่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะ ที่จนโตขึ้นมีลูกแล้ว แต่งงานแล้วมีลูกแล้ว ก็ยังใช้ท่านในทำโน่นทำนี่บ่อยๆเพราะติดนิสัยอะ โดยไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกของท่านเลย บวกกับกรรมที่ตระหนี่ ไม่ค่อยได้ทำทานมารวมส่งผลด้วยจ้ะ จะแก้ไขก็ต้องเลิกตระหนี่มันสั่งสมบุญให้เยอะๆแล้วทำบุญทุกบุญอุทิศให้กับบิดามารดาที่ตัวเคยไปล่วงเกินท่านเอาไว้จ้ะ ให้ทำบ่อยๆนะก็จะเป็นเบาเบาก็จะหาย ต้องฉลาดทำบุญ คุณพ่อของลูกสูบบุหรี่ดื่มเหล้า แต่ก็เคยบวชช่วงสั้น ถ้ายังไม่เลิกก็จะมีโอกาสไปอุสธนรกหรือยมโลกได้ ไม่ได้ไปมหานรกแต่ก็เนี่ยน้องๆก็อุสธนรกหรือยมโลก เพราะบุญบวชนี่มาตัดรอน และเมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ในภพชาติต่อไปถ้านะถ้า ก็จะเป็นคนปัญญาอ่อนใบ้บ้ามีโรคมากอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นต้นจ้ะ นอกนั้นยังเสียชื่อเสียงอะไรสารพัดเยอะแยะ ลูกจะช่วยเหลือท่านก็ต้องเป็นกัลยาณมิตรให้ท่าน โดยชี้โทษภัยของอบายให้เห็น ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้นในช่วงนี้ให้ลูกสั่งสมบุญทุกบุญให้เยอะ แล้วก็อธิษฐานจิตให้บุญนี้ไปดลบันดาลให้ท่านเห็นโทษภัยของสิ่งเหล่านั้นอย่างนี้ไปก่อนนะลูกนะ แล้วก็อธิษฐานให้เลิกให้ได้ เอาบุญเนี่ยไปตัดหลอนวิบากกรรมก่อน จนกระทั่งบุญเก่าของท่านได้ช่องนั่นแหละจึงค่อยไปแนะนำท่าน ลูกต้องมาเป็นคนใช้บ้านหลังแรกที่ไม่มีคุณธรรมเลยเพราะอ่ะ เพราะกรรมในอดีตในชาติที่ได้มาปฏิบัติธรรมกับหมู่คณะ ชาตินั้นอืม ลูกได้เป็นกุลธิดาอืม เศรษฐีบุตรี ลูกเศรษฐี ลูกเนี่ยอดีตเป็นคนเคยรวย เป็นลูกเศรษฐีทีเดียวนะ ลูกภูเขาเนี่ย ทีนี้ก็ชอบใช้รุ่นพี่หลายท่านที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยในฐานะตัวเป็นลูกเศรษฐีลูกเจ้าภาพใหญ่นี่ อาไปทำโน่นทำนี่อาพี่ทำนั้นหน่อยเป็นนี่หน่อย ทำเหมือนคนรับใช้เนี่ย ซึ่งเขามีศีลมากกว่านะ พี่บางคนก็ถือศีลแปดงี้ไปใช้เขา จึงทำให้กรรมอื่นได้ช่องมาเสริม คือกรรมแห่งความตระหนี่ กรรมแห่งความตระหนี่กรรมที่ดูด่าว่าคนรับใช้ในบ้าน รวมกรรมมีมานะทิฏฐิด้วยมารวมส่งผลจ้ะ คือกรรมพวกนี้กำลังคอยช่องว่างนี้อยู่ ลูกได้มีพี่คนหนึ่งมาชวนทำงานกับครอบครัวธรรมกายนี้เพราะ บุญที่ลูกเคยทำกับหมู่คณะมาดังกล่าว เมื่อถึงเวลาส่งผลก็บันดาลให้เจอพี่คนหนึ่งมาชวนให้ทำงานกับครอบครัวธรรมกาย ซึ่งก็เข้าวัดพระธรรมกาย และเขาก็ จะได้นำมาสร้างบุญกับหมู่คณะอีกจ้า แต่พี่เขาชอบพูดให้ลูกเสียใจและลาออกไปเองเพราะ ตัวลูกเองนะมีวจีกรรมเยอะ จึงทำให้มาเจอคนที่ชอบพูดให้เสียใจบ่อยๆจ้า นี่วจีกรรมเขาจึงมาดูดวจีกรรมในชาติปัจจุบันของคนอื่นเขา จะได้รู้ว่า เวลาคนอื่นเขาโดนเนี่ย มันเป็นอย่างไร อีกทั้งพี่เขาก็มีนิสัยอย่างนี้แล้วก็ไม่ค่อยจะมีบุญคบบัณฑิตนักปราชญ์จ้ะ พี่คนที่ชวนมาทำงานเนี่ย ลูกและพี่คนนี้ก็เคยเป็นพี่เป็นน้องกันก็มีเป็นญาติกันก็มากันก็มี มาในอดีตกันจ้า ลูกก็ควรจะไปเป็นกัลยาณมิตรให้เขาแนะนำให้เขามาสร้างบุญกับหมู่คณะ เขาก็จะได้มีบุญติดตัวไป แล้วก็ถือว่าเป็นการตอบแทนคุณเขา ที่เขานำพาลูกได้มาอยู่สร้างบารมีกับครอบครัวธรรมกายนี้จ้า เมื่อไปทำหน้าที่แล้วเขาจะแสดงออกไงก็อย่าไปถือสาเขาเฉยๆแฟนของพี่ชายเจ้าของบ้านแฟนของพี่ชายเจ้าของบ้านจำได้ไหมจ๊ะ ได้มาอยู่กับคนที่รักกันก่อนที่จะแต่งงานตามประเพณีนั้น ถือว่าไม่เหมาะสม ยิ่งถ้ายังไม่บรรลุนิติภาวะหรือยังอยู่ในความปกครองดูแลของบิดามารดา ก็ถือว่าผิดศีลข้อสามนะ ถ้าถ้ายังอยู่ในความปกครองดูแลของบิดามารดา หรือยังไม่บรรลุนิติภาวะ แต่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 ถ้าปกครองตัวเองได้เพราะโตแล้ว ไม่ได้อยู่ในความปกครองของบิดามารดาแล้วดูแลตัวเองได้แล้ว แล้วมาอยู่ด้วยกัน ถ้านอกใจกันถือว่าผิดศีลข้อสาม แต่ถ้าไม่นอกใจอีกเรื่องไม่ผิด ถ้าให้ดีที่สุดก็คือ ไปแต่งงานก็ได้หมดเรื่องหมดราวมันถูกเรื่องถูกราวซะ ตามขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามจ้ะ แต่งงานกันแล้วไปจดทะเบียนแล้วไปอะไรก็แล้วแต่ ไอ้ผู้หลักผู้ใหญ่ รับรู้รับเห็น ในกรณีที่แฟนของพี่ชายเจ้าของบ้านทั้งคู่มีศีลห้า ในกรณีที่แฟนของพี่ชายเจ้าของบ้าน ทั้งคู่ มีศีลห้า แค่อยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาโดยพฤตินัย และไม่ได้นอกใจกันถือว่าไม่ผิดศีลข้อสามจ้ะ เดี๋ยวตามทันไหมเนี่ย ถ้าปกครองตัวเองได้อยู่ร่วมกันไม่ ประพฤตินอกใจถือว่า ไม่ผิดศีลข้อสาม แต่ถ้าหากว่ายังอยู่ในความดูแลของพ่อแม่มาอยู่ด้วยกันถือว่าผิดข้อสาม แฟนของพี่ชายเจ้าของบ้าน อยากออกจากโรงงานแล้วมาทำธุรกิจเอง เพื่อจะได้มีเวลาสร้างบุญมากขึ้นนั้นก็ต้องสั่งสมบุญในปัจจุบันให้มากๆแล้วเริ่มต้นทำธุรกิจเล็กๆขึ้นมาก่อนเพื่อหาประสบการณ์ ค่อยเป็นค่อยไปก็จะค่อยๆดีขึ้นไปตามลำดับแห่งกำลังบุญของตนจ้ะ แม่ของพี่เป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์ แต่ทิ้งลูกไปตั้งแต่เพิ่งคลอด พี่อีกคนหนึ่งนะพี่ที่มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อจะไปเป็นหมอนวดเพราะ วิบากกรรมกาเมเจ้าชู้ในอดีตของพี่เขาของพี่คนนี้ ในสมัยที่เป็นผู้หญิงเหมือนชาตินี้ เมื่อมีท้องแล้วก็ทอดทิ้งลูกให้คนอื่นดูแลน่ะ วิบากกรรมนี้มาส่งผลจ้า ท้องแล้วทอดทิ้งไง ลูกให้คนอื่นก็ดูแลตัวเองไม่ดูแลไม่รับผิดชอบ ให้พี่เขาสั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆแล้วอธิษฐานจิตทุกวันว่าขอให้ได้เจอแม่ เจอแม่เหมือนเห็นไหมคนหนึ่งเนี่ย อธิษฐานทุกวันแล้วก็ไปลอยกระทง เจอกันเนี่ย จำได้ไหมจ๊ะ สักวันหนึ่งเมื่อบุญส่งผลเต็มที่ก็มีสิทธิ์เจอได้จ้า การที่พี่เขาประคับประคองลูกไว้ในท้องโดยไม่ไปทำแท้ง ก็ถือว่าแก้ผังเก่าที่เคยมีท้องแล้วไปทำแท้งให้เบาบางลงจ้ะ เข้าใจไหมจ๊ะ จะแก้ไขวิบากกรรมที่ถูกแม่ทิ้ง ก็ต้องอย่าทิ้งลูก แล้วสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี อย่าเฝ้าอะไรนั่นแหละ อีกทั้งต้องสั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆบุญนี้ก็จะได้ไปตัดรอนวิบากกรรม และชาตินี้ดีที่สุดก็คือ มีลูกคนนี้และแฟนคนนี้ก็พอแล้ว แล้วก็ต่างคนต่างก็รักษาศีลห้าให้ดีจ้ะ ทั้งคู่แหละ ต้องให้แฟนเขารักษาศีลห้าโดยอย่าไปดื่มน้ำเมา อย่าไปเจ้าชู้แล้วก็อย่าไปเล่นการพนัน เลี้ยงดูลูกให้ดี ก่อนที่พี่เขาจะมาอยู่กับแฟนคนปัจจุบัน ได้เคยไปอยู่กับทอมก่อน เพราะวิบากกรรมการเมเจ้าชู้ของพี่เขามีมากในชาติที่เป็นผู้หญิงที่ผ่านมาหลายๆชาติ มารวมส่งผลจ้ะ จึงมีจิตคิดที่แตกต่างจากผู้หญิงปกติ ลูกของพี่เขาเป็นคนรักตั้งแต่ยังอยู่ในท้องเพราะอ่ะ จ้ะเด็กในท้องมีบุญสงเคราะห์ญาติมาในอดีตมาส่งผล ให้มีคนมาสงเคราะห์และรักในปัจจุบันนี้จ้ะ ลูกและคนอื่นๆต่างต้องจากที่บ้านของตัวเองมาทั้งนั้น และมารวมอยู่ในครอบครัวธรรมกายนี้ แม้แต่เจ้าของบ้านก็ไม่ใช่คนที่นี่ ต่างก็มาดูแลกันเองโดยไม่มีผู้ใหญ่ มาคอยบ่นคอยว่าและอยู่ร่วมกันในบุญอย่างมีความสุขเพราะ บุญที่ทุกคนเคยสร้างร่วมกันมา แม้ว่าเกิดมาจากที่ไหนก็ไม่สำคัญ เมื่อถึงเวลาบุญที่เคยสร้างร่วมกันมานั้นก็บันดาลให้มารวมกันจ้า ตัวลูกเองเรียนแค่ม สาม แต่อยากทำงานที่วัดก็ให้มาเป็นอาสาสมัคร และอยู่กับครอบครัวธรรมกายจะเหมาะสมที่สุดจ้า ตัวลูกแฟนพี่ชายเจ้าของบ้าน และพี่ที่อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง ประเภทตามอารมณ์ โดยเฉพาะตัวลูกเองในอดีตเป็นลูกเศรษฐี ประมาทในการดำเนินชีวิต ได้พลัดกับหมู่คณะไปหลายพุทธันดรแล้ว ชาตินี้บุญเก่าที่เคยสร้างมากับหมู่คณะกบันดาลให้มาเจอกันอีก อย่างทุลักทุเลทีเดียว ข้ามน้ำข้ามแรงต่างมาลำบาก ชาตินี้ก็อย่าประมาทกันแล้วกันนะจ๊ะ เมื่อมาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรี วงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.